คำมาจักกับวนาสูตรเทวมีสตุตังเอกังสมัยยังพระควาภารณะสียังวิหารติอิสีตตะนีมิคทาเยตตะลาโขพระควาปัจจาวัตคีเยพิขวามันเตสีเทวมีพิคเวอันตาปะพระชิตเตนะนะสีวิตตภายโยจายังกามีสุกามาสุขันลีกายนุโยโคหินุขโมโปทุนชนิโกอนันลิโยอนันทสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะ ทะนุโยโคทุกขโออนันตอนัลิโยอนันทสนิโตเอเตเตพิฆเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัณจิมาปฏิปตาตะัะขะเตนะอภิสัมพุทธาจารโณนิยานะกัลลณีอุบาสมายะอภิยาญาสมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตะมาจะสาพิฆเวมัจจิมาปฏิปตาตะัะขะเตนะอภิสัมพุทธาจารโณนิยานะกัลลณีอุบาสมายะอภิยาญาสมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะมีว่าอริโยอัฏฐังคิโกไมโคเสยญาติทางสามาทิติสามาสังกัปโปสามาวจาสามากัมมันโตสามะเชียวสามะวจามุสามาสติสามาสมาธิอายังโคสาภิกขเวปัจจิมาปฏิปทาตักขา้าเตนะอภิสมุทัยจะขวนนิยายะกกันนวะสามะยะอภิญายะสมุทัยยะนิพพานยะสังวัตติอิทธังโคปะนะภิกขเว ทุขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาลปีทุขาบาลปีทุกขังโซกะปาลิเทวะทุขะโทมะนัสุปายาซาปีทุกขาอปิเยหิสมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคโทยมปิดชังนราพันติตามปีทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานคัขันธาทุขาอิดทังโคปะนาพิคเวทุขาสบุทโยาสิจังยายังตันหาโพนุภวิกานันทะ นันทิลาขะชะหะขะตาตตละตตละพินันทินีเสยยะธีทางกามตัณหาภาวัณหาวิภาวัตหาอีทางโคปนะพิกเขเวทุขันนีโลโทเยสสจังโยตัดสะเยวะตัณหายะวะอสีสะวิลาขะหะนิี้โลโทจาโคปนิทิสโคมุติอนาละโยอีทางโคปนะพิกเขเวทุขันนี้โรท้าขันีปฏิปตาอริยสจังอายะมีวะอริโยอัตถังคิโกไมโคเสยยะธีทาง ส s a าทรีติ s a ม a สังคัมพู sama วัชชา s a a คัมมันโตั a ม a ชิวั a ม a วัชโอมัมม a สติส a ม a า a ม a ธีอีทางทุกขังลิยสัจจันติเมยพิกเวบุเพนันุสตเตสุธมิสุจะคุงท่าปทิยานาท่าปทิวิญญาทธาปทิวิชาท่าปทิอโลโกท่าปทิตังโคปนิทางทุกขังลิยสัจจ์ปะฤิ์เยยันติเมยพิกเวบุเพยนันุตเตสุธมิสุ จะคุ้งท่าพัทธางนังท่าที่เป็นยาททีวิชาท่ที่อโลโกท่าทีดังโควันนิทังทุกครั้งอริยสัจจงปรลยยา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 ตันติเมพิกเวบุเพนะนุสุเตสุทามิสุจะคุงท่าพทยางนังท่ที่เป็นยาทพที่วิชาททีอโลโกท่าพทีอีทังทุกขสมุทะโยอริยสัจจติเมพิกเวบุเพนะนุสุเตสุทามิสุจะคุ้งท่าพทยานังท่าพทีิเป็นยาท่าพทิวิชาท่าพทอโลโกท่าท ตังคูปันิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวิบุเพนะอนุสเตสุธรเมสุจักขงท้าปะธิยาณุท้าปะธิวิญญาวท้าปะธิวิชาวท้าปะธิอะโลโกุท้าปะธิตังคูปันิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติจมงพิกเวิบุเพนะอนุสเตสุธรเมสุจักขงท้าปะธิยาณุท้าปะธิวิญญาวท้าปะธิวิชาวท้าปะธิอะโลโกุท้าปะธิอีทังทุกขะนิโร ทอริยสัจจันติมีพิกเบเพีนั่โสุเสุธเมสุมจะคุ้งท่าบิยานังท่าบิเาทาบิวิชาวิอโุโกทาบิตังโขไปนี่ทังทุกขาดนี่โรทอริยสัจจังฉัติกาตําพันติมีพิกบเเพอนัโสุเสุธเมสุจะคุ้งทาิยานังทาิเยาท่าบิวิชาด้วิอโลโกท่าทิตังโขไปนีทังทุกขานีโลทอริยสัจจังฉัติกา ตันติเมีกเบบุภิอะนันตุสเดสุธามสุจะคงท่าปฏิยาณังท่าปิปัญญาทาปิพิเชาท่าปิอโลโกทปิอีทางทุกข์นีโลท่าขามนิปฏิปตาลิยะสัจจังติมพี่กเบุภิยะนันุสเดสุธามสุจะคงท่าปฏิัวท่าปฏิปญญาทปิพิชาท่าปิอโลโกท่าปิตังโคปะนีทังทุกขนี่โลท่าขามนิปฏิปตาิยะสัจจังภาวิ ตับพันติเปเครเว็บุเพอนรนุสุดสุดธรมิสุจะค้งทาตุฏิยานังาตฏิปัญญาธาติวิชาทาตุฏิอโลโกทาตฏิตังโคปะนี่ทางทุกข์นี่โลทัศนวิญญาณปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมเคเว็บุเพอนรนสุเตจสุธรรมิสุจะค้งทาตฏิยานังธาตฏิปัญญาธาตฏิวิเชาทาตฏิอโลโกาตุฏิ ยาวก่กีวัจะมีพิคเวสีมีสุเจตตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะติวันตังทาวาท่กาลังยาถาภูตังยานะทัาสนังนะสุวิสุทังอโหสีมีวะตาวะหังพิคเวสะเทวเกโลกเกสมาละเกสสามาเกสัตสะมานะพม,มะนียาปชายาสะสัเทวะนุสายะอนุตตะังสมมุงสุขีภวิสัมโพสัจจยาสิง ยตโเจโคลเมพิขเวอิม <c oughs> ีสุจะตุสุอร in ja. erm ิยสัจเจสุเอวันติปะฎิวันตังทะวาทัสสากะรังยะถาพูดังยาณัสสะลังสุวิสุทังอโหสิอัทธะหังพิขเวอิสะเทวาเกโลกิสมารเกศภะมังเกิสัตสัตมะนะธรรมะนี่ยาปัชายะสะเทวะมะนุสสายะอนุตตลังสมะทรงพิสมะอภิสมพูโตปเจยาสิงยาณัจปะนะ มีทัศนังอุท่าปาทิอากุปปามีวิมุตติอายะมันติมาชาตินถิธานิบุปนาภะโอติอิทะมะโอจะภะควาอัตะมะนาปัจวัวทิยาพิขวบภะคว,วาโตภาสิตังอภิอภนันทุงอิมัทธมิจปัปนะเวยากะละนัสมิพันนะมาณีอายะสมะโตโกนทันญะสะ วิละชังวีตะมะลังธรรมะจะกคุ้งท,ะะทัพธิยังกินสัมมุทะยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมติปะวะตัตติเตจักระขวตาธรรมะจากเกกุมาเีวาสทัทงนสาวิสุงเอตมัคข่าวตาภาราสเชียงอิสิตะัตะตนิมิขะทายอนุตรังธรรมะจักกลังปะวะัตตติตังอภะวะัตติยัง สมาญนีนะวาพมันีนะวาทีวีนะวามาลีนะวะพมนาวะกีนจิวาลูกาตมินติกุมพระนังเทวานังสัตว์ทางสุดวาเจะตุมมหาราชิกาเถวาทะสาวุษาลิสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตว์ทางสุดวาตาวาติงสาธีวาสาวุสาลิสุงเวสุขตาวาติงสานังเทวานังสุดทังสุดว่ายามาทีวาสาวุสาลิสุงยามานังเทวาทะสาวุษาสุดว่า ตุสิตาเทวานังสาวิสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารตีเทวาสัตวมุนสาวิสุงนิมมานละตีนังเทวานังสัทธังสุตวปาละนิมิตะสาวะสัตวตีเทวะสัตวมุนสาวิสุงปะละนิมิตะสาวตตีนังเทวานังสัทธังสุตวพัมมะกายิกาเทวะสัตมุนสาวิสุงเอตัมมขวัตตาภาลานะสียังอิติปตะเนวิขหายอนุตรังสมะสมะจักกังปวัตติตังอ๊ ปะวัตติยังสามะนีนะวาพัมมะนีนะวาทีวีนะวามาเีนะวาพัม,มนาวาเกนะจิวะโลกันติอิติหะตีนะฆะนีนะเตนะโนะนะมหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสสัทธโทอัมพุทธคันฉิอายัจจะทัสะสะโรหัสสีโลกะทธาตุสัมกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะวิธิปะป,ะป,ะปะมะโนจะโอลาโลโอวาสุโลกี ปาตุอะหูสีอิอาทิกรรมมีวะาเทวานังเทวานุภาวังอัทโขข่าวอุทานังอุทานิสิัญญาสิวัตตะโูโกณทันโยัญญาวัสิตะโูโกณทันโยติอิติหิทังอัจิมัตโตโกณทันยัสสะัญญาโกณทันโยติอวะนามังอะหูสีติ